สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel ครับนี้จะมารีวิว PRISMAPRO รุ่น 19 นิ้วรุ่นนะครับ PEL-1901DT นะครับ อาการเปิดติดไม่มีภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ครับ สีแดงติดนะครับ หลอดนะครับ สีแดง กดเปิดนะครับ ติดสีเขียวครับ เหมือนแสงจะแวบๆแล้วก็ไม่ติดอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรขึ้นเลยครับ สีเขียวครับ โอเคครับผม นี่ครับ หลังจากแกะออกมานะครับ ก็วางหงายขึ้นแล้วก็ขันน็อตด้านหลังออกให้หมดครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ ก็จะหลุดมาอย่างเงี้ย เป็นจอกระจกกันไว้นะครับ ตัวนี้ถ้าฟังดีตอนมันไม่ติดนะครับ ตอนเปิดไม่มีภาพนะครับ จะมีเสียงเหมือนจี๊ดออก ด้านหลังเครื่องครับ ผมก็มองก็คิดว่าน่าจะเป็น C นะครับ ก็จริงๆครับ ก็แกะมาก็ C ไฟครับ บวม 2 ตัวนั่นครับ ตรงนี้ไม่มีครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนครับ แล้วก็มาลองดูครับ บางครั้งมันอาจจะขึ้นนะครับ แต่ว่าขึ้นช้านะครับ ภาพนะครับ หน้าจอครับ โอเคครับผม นี่ครับ นี่ก็ไม่อยากจะลงคลิปครับ แต่เผื่อท่านผู้ชมท่านใดใช้อยู่ก็ เอาเป็นแนวทางก็ไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนได้ก็ประหยัดเซฟไปนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ค่า 680 16 โวลต์นะครับ ใส่1,000 ไมโคร 25 โวลต์ก็ได้ครับ ทน กว่าครับ นั่นก็ 680 25 โวลต์ครับ โอเคครับผม ครับ ถ้าตัวมันสูงครับ ก็พับลงครับ หาที่พับให้มันเอียงนอนดีๆครับ เพราะว่ามันอาจจะไปติดตัวนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งหาตัวเดิมให้เท่ากันนะครับ ดัดแปลงได้ก็ดัดครับ โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมาลองดูครับ นี่ครับ สีแดงนะครับ เดี๋ยวกดเปิดนะครับ สีเขียวครับ ติดแล้ว โอเคครับ
33คุณปูอายุ34คุณเป้งอายุ31ปีอ่ะ1ใน4มีคู่แน่นอน ไปดูดีกว่าว่าโจทย์ของเราเขาคนนั้นคือใคร
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel เลยครับ บางอย่างก็ลองทำดูครับ บางท่านก็ว่าซื้อมาถูกซ่อมทำไมซื้อใหม่ดีกว่า ก็แล้วแต่นะครับ
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
คน
สวัสดีค่ะชื่ออูนะคะ
บางท่านก็
อายุ
ตังก็ไม่มีครับ
31 ปีค่ะตอนนี้มี
ก็พยายามประหยัด ถ้าทำได้ก็ทำครับแค่เปลี่ยนซีนะครับ
กำลังทำแบรนด์พิซซ่าเป็นของตัวเองค่ะ ขายวัตถุดิบในการทำพิซซ่า
โอเคครับผม
แล้วก็
สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง
เป็นครูสอน
NakornStlyElec.Channel ด้วยนะครับ
นุ่มมาก นุ่มไปจนถึงกล่องเลย
สวัสดีครับผม